หลังจากฉีกซองก็ เปิดไมโครเวฟ เอายี่ห้อคว่ำลง ตั้งไฟแรงสุด ตั้งเวลา สามนาที พยายามฟังเสียงนะครับ ถ้ามันหยุดเมื่อไหร่ก็เอาออกได้เลย ดูเหมือนจะหยุดแล้วนะครับ อ่า แกะลงตูดให้เพเยอออกนิดเดียวนะครับ แล้วก็เราไปเทมันออกมา อ่า ครั้งนี้อบได้ดีมาก ไม่มีเม็ดที่ไม่พองนะครับ เดี๋ยวเราก็แกะทั้งถุงกัน